เรื่องของยางรถยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนใช้รถเนี่ยที่ต้องเรียนรู้นะครับ ถึงแม้ว่าคันนี้เนี่ยคันที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยจะเป็นรถรุ่นใหม่ป้ายแดงนะแต่ว่าเรื่องยางก็มีความสำคัญนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นบวม หรือว่ามันจะผิดสเปคมาได้ฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยเราต้องตรวจสอบยางก่อนออกเดินทางนะครับ วันนี้เนี่ย DIY Car Detailing นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะพาไปดูวิธีการตรวจเช็คยางเบื้องต้นนะครับว่า ยางประเภทไหนแบบไหนที่สามารถจะไปกับเราได้ตลอดและยางแบบไหนที่ควรจะต้อง มีการเปลี่ยนหรือว่าเราควรต้องดูแลรักษา สิ่งหนึ่งที่คนใช้รถอย่างเราควรจะต้องดูก็คือเรื่องของลมยาง มาตรฐานนะครับของลมยางของแต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อเนี่ยก็แตกต่างกันไปอย่างรถคันนี้นะครับเป็นรถตู้ดังนั้นรถตู้เนี่ยเขาจะต้องมีการเติมลมยางที่มันมากกว่าปกติ อย่างคันนี้นะครับเขาเติมลมยางมาตรฐาน ที่เขาเป็นสเปคที่บอกอยู่ตรงข้างประตูรถเนี่ยอยู่ที่ 42 ปอนด์นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นของรถนะครับ เดี๋ยวเราเช็คกันก่อนนะครับว่า 42 ปอนด์จริงหรือเปล่า วิธีการง่ายๆครับ หมุนเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คดู มาตรฐานอยู่ที่ 42 นะครับ นี่เป๊ะๆ42 เป๊ะๆครับ แสดงว่าลมยางนี้ใช้ได้ หลังจากที่เราเช็คลมยางไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการตรวจเช็คด้วยสายตานะครับ วิธีการง่ายๆเลยคือเราต้องดูเอาสายตาเนี่ยกวาดไปรอบๆล้อนะว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า นี่ครับ เราเช็คไปเรื่อยๆเลยว่า ชิ้นส่วนไหนที่มันมีไปขูดไปคูดไปเฉี่ยวไปเฉือนอะไรมาหรือเปล่า ต่อไปเราดูร่องสะพานยางครับ รถทุกคันเนี่ยเขาจะมีร่องที่เอาไว้วัด ความหนาของดอกยาง วิธีการง่ายๆเลยคือเราดูขอบเนี่ยเราจะเจอสามเหลี่ยมก่อน สามเหลี่ยม อย่างอันนี้มีสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวที่จะชี้ว่าสะพานยางอยู่ตรงไหน เราก็มองไปเลยจากสามเหลี่ยมลากเข้าไปเรื่อยๆครับ เราจะเจอนี่สะพานยางอยู่ตรงนี้ วิธีการง่าย ๆครับ ก็คือเราใช้ นี่เลยไม้บรรทัดนะครับในตรวจเช็ค คือเขาบอกว่าความหนาของปริมาณของ ดอกยางเนี่ยน่าจะประมาณ 3-5 มิลขึ้นไปเนาะ นี่อย่างคันนี้เราวัดเลย คันนี้มีปริมาณดอกยางอยู่ประมาณ 4 มิล ก็ถือว่าเหลือเฟือก็อย่างว่านะยางใหม่ แต่ยางเก่าๆก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะครับ ถ้าเราหากเราเจอตะปูแล้วหรือ เหล็กทิ่มจะมีหินมีอะไรเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องแงะออกให้หมดนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้การรีดน้ำเนี่ยมันมีปัญหาได้ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ทางเราเนี่ยจะนำมาเสนอทุกวันเสาร์นะครับ เวลา1 ทุ่มนะครับ ก็สำหรับทางช่อง Facebook นะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กด see first ด้วยก็ดีนะครับ ส่วนช่อง YouTube นะครับ ก็คือกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจริงๆ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้า DIY Car Detailing เนี่ย จะพาไปดูจุดไหนบ้างในการแนะนำการใช้งานของรถเบื้องต้นง่าย ๆ จะเป็นอะไรติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ